สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมาพบพ่อสวยเพื่อนอีกแล้วเนาะจะเป็นพี่น้องฟังลาวหรือฟังไทยฟังตามประเทศสวยเพื่อนก็กลับสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ สวยเพื่อนกำลังจะไปงานมันเกิดหลานเนาะอยู่ใกล้ๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกะสีมันมืดแน่ เนย
รู้เห็ดปากโขกเขตบ่
เนยยิ้มหวานนะฮะ อ่าโอ้สับเปาเค้กก็ดีนี่โอ้ กินเค้กไม่เนยหวานนี่วิว
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าไปคุกกันเด้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นย่านนะ เป็นย่านเด้อเป็นย่านเด้อ
เอ้ ตีสามเนาะ เก้า
เจ้าของวันเกิดเลย
อ่า
วิว
อ่าโอ้
อย่างนี้เรื่อยๆไหมลูก
หนาว หนาวเลย
มานั่งใกล้ๆเนยไป
แข็งเด้อ
ใครใช้คน
อ่า ถ้าอะไรไข่นั่น
นั่งเฮียงกันไปนะ
เนย กินหวานนะชอบอะไรไข่เลย
นั่งเฮียงกันไปเรื่อยไป
ใช่แล้วใส่ถุงยาง
อ่ะ
ไงเดี๋ยวนี้เราเป่าเค้ก
หนาวเลยเอาไปแล้วว่า
ให้เปิดด้วยฮะ
ที่แต่ว่าคุณนายอย่างนี้นะ อย่างนี้ผมนะนะ
ผมฉี่ยังดิ
เป็นร้อนไป
โบราณบายไม่ได้เลยอย่างมัดไม่ได้เลย
เออแต่น้องผมมาแล้วมันจะน้อยเชิญแต่มันยังมัน
โอ้ยทินนะมัดแต่หน่อย
แต่หน่อยผมมีผม
ปิดปัดปิดปัด
เออ
ยาเลยนะ
บิวบิว
นางลงลูกนางลงนี่นี่นี่มึงในแม่จะให้ยังนี่
บิวนั่งลงนั่งลงนะ ตุจ้า ตุจ้าเด้อตุจ้าเด้อ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย
ตุจ้า
ทุกอย่างเลย
กล่องก็คือสีม่วงๆแต่มืด
โดย
เห็นเพ่ปะ
เดี๋ยว
นั่งกินมาแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยย่านเลยย่านเลย
โอ้ยเปิดปีนี้เปิดเป่าไล่แล้วนะกระเฮ็ดนะปีกายนี่เป่าไว้ปุ๊บก่อนเป่าเป่ากันแห้ง
ย่านย่าน ปีกายนี่นะโพดปีกายเนาะ
ยังจักอย่างมีกายอยู่วะ
ไก่นี่ลงลงดิเออยังไม่มีลงปีกาย เป่าลูกค่ะเป่าลูกค่ะ
จักไปทางบ่
ห่างห่าง
อ่ะน้องไปอ่ะเต้นในน้องมิว
ก่อนเลย
ไปนะแม่
เฮ้ย
ใครก็ได้เป่าเพราะมันเด้อ
เอาตบมือตบมือตบมือ
สาฝ่ายวิชาฝ่ายปิดแบบปิดดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ไฟมันไฟไฟ
เออ
พี่เลิกพี่เลิกพี่แม่
ปิดแม่ปิดแม่
เปิดเพลงกันด้วยนะ
เปิดร้านนี่อย่าเป่านะ พูดพูดพูดอย่าเป่าเลย
นั่งลงนั่งลงก็ก็ก็ช่ำเด้อช่ำเงยเนยเด้อ
เอาใต้ไหมไม่สิริ
ก่อนก่อน
เอา
มาไม่ได้ได้
ใครรับ
ลองกันแม่ลองแม่
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เป่าแล้วเป่า
พ่อนก่อน
ข้าวข้าว
ตัวมือตัวมือ
พ่อนแม่น่ะ
ตัวมือ
ตบมือได้ ตบมือตบมือ วิว ตัวมา
Happy
เอาเป่าเลยป้าเป่า
เอาเค้ก
เป่าไหมลูกหลานเป่าไหม เอาเราก็ตื่นบ่เรา
เอาไหมลูก
เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่าเอ้ย
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงเออ
อืม เออเก่งเก่ง
เจ้าไข่เจ้าไข่ มันยัง
ไม่ดีปาก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดการเลย
ผ่านมาผ่านมา อืม
นางเตี้ย
บิวนางบิว
เจโรเจโร
เตี้ยแล้ว
มันไข่นะข้างในเอ้ยว่าเป็นไข่นะวะ
ไข่บ่อยู่โอ้ย
โตเฮงเดียวว่าไข่
ไข่ใจ อยากเป็นต้องบอก
ผู้คนไข่จับอันนั้นไว้ ใช้ไผ่มาเนย
กินลายได้ไข่
มาป้า เนยไผ่มาป้าเนี่ยลูกหลานไผ่ไผ่ไผ่
เฮ้ยเอื้อเด้อเอื้อปากเอื้อปาก
เอออย่าเฮ็ดลูกละ
เอามาเชื่อมาเชื่อมา
ไผ่ ไผ่ได้นางคิดมึงอะไรมาป้าเนี่ย
กินใจเนาะแต่ลูกหลานไข่ทำหลาย
เออมาลูกหลานเอออุ้ยมาหลายแท้แห่มุมเลยได้บอกมาให้ป้าคนเดียว
อืมเอามาค่ะ
อ้าว
อืม
เออ
เดี๋ยวมาพี่
อ้าว อ้าว
อ้าว
แต่ก็ย่ำนี่คือบุไข่เนาะ
โอ้ยยัง
โอ้ยมันเคยไข่เลยนี่ปีกายนี่กะเออปีกายนี่กะ
เห็นบ่เนาะว่าว่าเลิกกระต้มเนาะเลิกกระต้มไปขายนี่จะไปเช่า
บ่ลมหรอ
ตัวนี้ใช้ที่ห้า
กินเบิดบ่เอาอันนี้เอาซองกินเบิดบ่
อืม
อืมจะขายบ่ไง
ฉันฝนตกกะลงไม้ดอกกินกะ อุ้ยเหรอ
เออ ไหวบ่
ป้าผูกแขนไหมไหม เฮ้ย เอาป้าผูกอันนี้กะ
อ๋อ
แม่ผูกให้
มาพี่
แม่กะไปผูกก่อนที่แม่กะ
ผูกผูกอ่ะ
เออ
เออไหม
ก่อนมีข้าวไข่แล้ว
แค่ติดเข่ากับมีแท้
ให้เช่าไข่เด้อให้
เจ้าไข่
นั่งลงลูกอ่ะ
ดีเช่าเด้อเด้อ
ก็เอื้อให้มา
อ่าหนึ่งสองสาม
กินบ่
แม่ผูกให้เช่าไข่
สี่ห้าหกโต๊ะเลิกเขาไข่เขาน้ำไปเมื่อไต่เมื่อตามเมื่อนั่งเขาเดียวติ๊ก
อยากเล่าอยู่ ว้าวอยู่ได้
จ้ะ
ทีได้
นางบิวเลยค่ะนางบิว มึงในกำเค้กเด่นเชียวอยู่นางบิวนะ
มานั่งมาโอ้ยเอา
ป้าเด้อ ขับเขียด
เอา
อ้าว
ให้เช่าให้เช่าไข่เด้อมันนี้เด้อ
เช่าไข่เช่าหนาวแล้วเด้อเด้อ
เจ้าไข่เด้ อได้วันเกิดจะได้บาทได้วันเกิดแต่
เออ
ให้ดีให้เช่าได้บัดนี้เด้อ
ให้ดีเจ้าให้ใหญ่แล้วบาทในปีใหม่นั่นเฮ็ดเปลี่ยนปีเปลี่ยนเดือนน่ะ
ใหญ่ขึ้นยืน ป้า อ่ามันยืนมันยืนอ่ะ
โอ้อืม
เช่าไข่เช่าหนาวได้แล้วบัดนี้
เด้อเอา
เอาตัวได้
เช้าแล้วไข่ละ
แล้วก็มันก็
ใหญ่ไว้เด้อเป็นสาวท่าน
หลานก็
บิวเด้อ นี่เด้อ บิวเด้อ ไปท่านกันเด้อเด้อ ก็ต้องบิวเพิ่มเด้อ
ท่านกันแม่ใหญ่ไว้แล้ว
หมูก็ได้สามคนเลยเด้สาม
ไอ้เจ้าอย่าญาติตัวไหนญาติอ่ะย่า
สาวได้เอ้ยสาวได้ว่ะ
เขาอีลี่ก็
พี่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 ย่ามาพี่
โป้โป้
ย่ามาเมื่อพี่ พี่นั่งมามาลูกผมให้ลูก
นั่งลงนั่งลง
ไม่เป็นไรมาดูดิ
อ๋อโชว์แขนหนึ่งมามาปั่นกันปั่นกัน
นะ
เออเอ้ย
มานั่งลงพี่มานั่งลงมานั่งลง
ไปถามผมด้วยเอานมมืออีกเด้อนมมือคือเมย์เห็นนี่เด้อคือเห็นเมย์เด้อ
เอาเลยเด้อนั่งดูเด้อ
นางบิวนางบิว
คอยตั้งคอยตั้ง
อันนี้น้อยนะนางดิ
นมมือ
เออ
ให้มาของไทย
เอาไปให้เขาพูดเขากินเขานะ
เอามาเนี่ย
เอาให้นางมิพูด
เอาอยากได้กินเอามาให้ในห้ามเชือกนะถ่ายเคนมา
เพื่อนเลยนะเพื่อนเลยเพื่อน เพื่อนเพื่อน
มาจะผูกให้นี่
อยู่หน้าเห็นเยอะเลยเด้อ หาแพ้
โอ้ยแขนงามแท้นี่
ไพ่เด้อ เงินไพ่
<laughs> ไปก็บ่ได้ไปตลาดเลย บ่ได้ เออไพ่ให้นี่แหละไพ่ให้เนี่ย
ไพ่ให้
อย่าเฮ็ดอันนี้บ่เฮ็ดอันนี้
เอา
นี่นี่ก็เลยอ่ะ
เขากินแม่เบี้ยนะดีแม่
แท้นี่แห้ง
ดูจ้าดูจ้าอ๋อ งามแต่ เลยดูจ้า หืม
หวานให้นางให้กินบ่
ได้จะรวยไปเลยเลยที่ไม่ได้
พอแล้วล่ะพอแล้วพอพอ แต่ก็บ่ได้กินได้นางบิวเลย
กินกินแล้วเป็นยัง
ไม่เด้อ
เลย
ก็เลย
ครับไป
เออกินเลย บ่ปานไรดอกเฮาน่ะเค้กน่ะ ดิเต็มหมดแท้ นะดิ
เด้นะเอาเสือมา
อย่าเอาไปที่ไหนลูก
เข้ามา
กินจะต้องถ้วย
แต่ก็บ่ได้กินในนางบิวแล้วก็ใช้ปากใช้กระเอียเลย
ตักหลายตักยังไม่อยากว่ามัน
เอาออกไว้
อ่าเออดิ แซ่บบ่แซ่บบ่
เอามันขาดได้จะ
บิว แซ่บให้ได้แซ่บนะ
ไป
เอาไปบ่
อย่าไปดึงอย่าดึง
กินรถอาบน้ำไป
มาเด้อมาเด้อ เอาพวกให้เบียร์เลย
บิวบ่หาปากตัวหาบิว บ่หาปากอ่ะ
กินแล้วเป็นยังเขา
ตู้ไว้แซ่ตู้ไว้
เจ้าเลย
เจ้าไข่ มันนั่งซ้อไข่
ให้เบลไม่มีนะ
เนี่ยให้เดี๋ยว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 
ต้มน้ำห้อนกินถูกเป็นวัดเป็นไอนะ
ตุ่มมือแล้วเหรอ
ต้มเนื้อน้ำห่อนเงินไม่เท่าจะได้ต้มกับอบมากินด้วย
แม่แล้วจะเอาหนาว
เอามือเอาไป
นี่เป็นเป็นเป็นวัดสมบัติ
โอ้ยว่าว่าอยู่บ่รอดแล้วบ่รอดอีนี่
พออยู่กับ
กินลายเด้อกินลายเด้อ
นี่แหละ ไอ้ว่าคือเออทางเป็นแม่
ทันอายได้มวนครับ
เออ
ไม่อยากได้น้ำน้องบิวน่ะ
กินลายเด้อเสร็จตู้มันจะเศร้าคน
กินรายการให้น้องเลยนะ
กินลายเด้อเด้อใส่ตู้ไว้เด้อ
ลายเด้อ
ตู้ไว้
นึงเด้อ
มีอีน่า
พ่อว่าให้เช่าไข่กันกลัวมันมาจังเฮ็ด
มัน
เกิดยันลางวะ
ได้แล้วได้แล้ว
กระบะเพิ่นสิ
ได้แล้วอยู่เพื่อนเพื่อน
ไม่อยากเป่าเค้กก็จะ
นี่อย่าบายมือน่ะ
อย่าลูกละ
นั่งนี่นั่งกินนี่นั่งกิน
เอาท่าสแก้มอีกแม่น้องบิวท่าสแก้มใส่ข้างหนึ่งคนน่ะอ้าตุ้ยจะคักแต่
ตักเค้กแล้วเลย
บุ้งน้อยบ่
เอออ่ะลูกอ่ะเอา
เอาลูก
ได้นั่งง่วงหน่อย
กินลายเด้อ
ไอเลย
บิวบิวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยสักยากับแพงกาย
เอายาให้กินนี่ก็เอายามาเอายามา
แม่ท้องเมื่อกินยาไปตู้เย็นเจ้าแต่ว่าเมื่อกินยาไป
ดอกนี่เลย
แล้วมันเป็นอย่าง
มันบ่แน่
ดอก
เป็นยัง
ว่ามันเป็น
เราตู้กินข้าว
ป้าป้าเมื่อหาข้าวประตูกินป้า
นี่ก็ปลาได้นะ
ปิ้งปลาเขากันนั่นแหละ
โอ้
ปลาขอบใจเลยนะทอดปลาไม่รู้เป็นปลาตุ้มปูปลาอายเช้าเนี่ย
มันมีแต่อันนั้นคือบ่เพิ่ม
อะไรอ่ะ
การลงให้มันบิวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยาละ
ส่งมาบนนี้ไม่แบ่งดีว่าส่งมา
อันนั้นได้สตรอเบอรี่จ้ะป้าป้านั่งบิว
ดีเช้าเลย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่มาแต่งงานมันเกิดดูอ่าหลานสาวเนาะก็จะมาปิ้งสิ้นหรือว่าย่างสิ้นต่อไว้ใส่บาตรมื้ออื่นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าเพื่อนก็จะขอจบคลิปไปก่อนเนาะถ้ามาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายเพื่อนเด้อเพื่อกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็กล่าวว่าสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ